สวัสดีครับ ผมผู้ชงนะครับ
ครับ
เป็นวิศวกรความปลอดภัยในการทำงานนะครับ จากศูนย์ความปลอดภัยอาชีวนามัยและสิ่งแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับผมพงษ์ยุทธศรีพลอยนะครับเจ้าหน้าที่บริการวิทยาศาสตร์ประจำภาควิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์นะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับก็ได้รับเกียรติจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับภาควิชาวิศวกรรมนิวเคลียร์นะครับให้ใช้สถานที่นะครับในการถ่ายทำการใช้งานและก็คุณสมบัติของอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งเครื่องนี้เราเรียกว่าเครื่องวัดรังสีประจำตัวบุคคลนะครับ
สำหรับตัวนี้นะครับเครื่องวัดรังสีประจำบุคคลเรียกโดยทั่วไปก็คือ dose meter
สมมุติว่าผมไปทำงานในพื้นที่ที่มีเครื่องฉายรังสีทั่วไปผมควรพกตัวนี้ไปด้วยไหมครับตัวนี้ด้วย
ถ้าให้ดีควรจะเราไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ใช้งานประจำเราก็คือผู้ชงจะไม่มีตัวนี้
ครับ อ่า ครับผม อ่าฮะ
ที่เรียกว่า โอ เอส แอล
เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ว่าคนทั่วไปอยากจะมีก็มีได้อ่าไม่ไม่ได้นะ
อ่าใช่ตัวนี้ไม่ใช่คนทั่วไปอยากจะมีก็มีได้ เพราะว่ามันสิ้นเปลืองอ่ะพูดถึงมันสิ้นเปลืองอ่ะก็คือต้องคนต้องบอกเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวข้องบ่อยๆเนื่องจากว่าตัวเนี้ยมันจะแตกต่างกัน
อ่า ครับผม เกี่ยวข้องพวกนี้เนาะอ่า ครับผม
ตัวนี้อย่างที่บอกว่าตามตรวจตามรอบเวลา
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันจะมีหน้าจอดิจิตอล
สามารถบอกได้เลยว่าณตอนเนี้ย
อ่าบอกได้เลยนะตอนนั้น
เรารับรังสี
ใช่นะตอนนั้นตรงนั้นที่คุณอยู่
ครับอืมครับผม
คุณได้รับรังสีเท่าไหร่
อ่างั้นเดี๋ยวลองดูว่าถ้าจะใช้งานสมมติว่าผมได้รับภารกิจให้ไปซ่อมเครื่องมือนะครับในห้องที่มีรังสีอย่างที่ว่าเนี่ยหรือมีไม่มีไม่รู้แต่เราควรจะป้องกันตัวเองไว้ก่อน
อือฮึ อ่า อ่าใช่
ก็ควรจะมาเอาเครื่องนี้ติดไปด้วย
อ่าติดไปด้วย
ซึ่งหลักการใช้งานของเครื่องนี้ก็ควรจะติดตรงไหนของร่างกายครับ
ตัวเนี้ยถ้าให้ดี
ครับ
ก็คือเขาเรียกว่าให้ติด whole body หรือว่าส่วนลำตัว
ส่วนลำตัว
ส่วนลำตัวเอาตรงไหนก็ได้ส่วนลำตัวตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้ ไม่เกะกะในการทำงานเราอ่าโอเค
ใช่ คือบางทีมันมาติดตรงเนี้ยอันนี้ตัวมันเล็กเราก็ติดตรงกระเป๋าได้ใช่ป่ะเคยเอาอย่างเงี้ยตัวเบ้อเร่อเลยถ้ามาติดถ้ามาติดตรงคอเสื้อ
อ่า ครับผม ครับ อ่า มันก็ลำบากเนาะลำบากไหม
เออ เนี่ยพอติดคอเสื้อโอ้โหมันดึงนะ
มันหนักอ่านิดนึงนิดนึง
อ่ามันดึงนะ แล้วเวลาเหวี่ยงเวลาหันอย่างเงี้ยคือตรงนี้อาจจะลำบากนะ
ครับ อ่าเหมือนเครื่องตัวนี้ก็จะมีระบบป้องกันเขาเรียกการกระแทกมาให้บ้างและคือเขาจะมียางหุ้มมาให้ทีนึงทีนี้สมมุติว่าเราได้ที่ติดเรียบร้อยแล้วขั้นตอนในการใช้งานเริ่มต้นเลยเราทำยังไงก่อน
นะ เริ่มต้นเลยคือต้องเปิดเครื่องก่อน
อ่าโอเคมาถึงขั้นตอนสำคัญ
แล้ว ก่อนคุณก่อนน้องจะไปเปิดเครื่องนะผู้ชมก่อนจะไปเปิดเครื่องนะ
ครับ ครับ
คืออย่าเพิ่งเข้าไปเปิดในห้องที่คุณที่คุณต้องไปทำงาน
อ๋อโอเคก็คือผมควรจะเปิดหน้าห้องนอกห้อง
นอกห้อง
นอกห้องที่ผมจะเข้าไป
ก่อนจะเข้าไปเปิดเครื่องให้มันพร้อมก่อนสำหรับตัวนี้เขาจะให้กดคำว่าโหมด
อ่า โอเคครับ โหมดอ่า
กดค้างเอาไว้
มีสองปุ่มนะครับมีคำว่าโหมดโหมดกับเซต
มีโหมดกับเซต
นะตอนนี้เราจะกดคำว่าโหมดนะครับค้างไว้อ่าลองดูนะครับ
กดโหมดค้างเอาไว้
ค้างไว้ประมาณห้าวินาทีนะครับ
ครับทีนี้
ก็จะมีเสียงร้อง
มีเสียงร้องขึ้น on ทีนี้ก็รอรอไปก่อนจนกว่ามันจะขึ้นหน้าจอปกติขึ้นมา
อ่าโอเคครับ
เพราะช่วงแรกเนี่ยคือต้องบอกว่ามันเขาต้อง calibrate เครื่อง calibrate ตัวเองก่อน
อ่า เครื่องจะนับเวลาถอยหลังจากสามสิบนะครับลงทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ
ใช่
แล้วก็ณตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้
ใช่
อ่าไม่สามารถควบคุมอะไรได้ได้ปล่อยเครื่องเขา
ก็พอเปิดปุ๊บน้องจะเราจะไปทำอะไรก่อนก็ได้จะไปเซตเครื่องมืออย่างอื่นหรือว่าเตรียมพร้อมเช็คอุปกรณ์อย่างอื่นก็แล้วแต่
ทำงานไปก่อน อ่า ครับ แต่ สำคัญก็คือต้องไปทำในบริเวณที่ไม่มีรังสี
ไม่มีรังสีใช่
นะครับ เช่นนอกห้องนอกอาคารนะครับ
อ่า หรือว่าจะเปิดไปจากบ้านหรือว่าเปิดจากออฟฟิศตอนตอนเราเดินทางเลยก็ได้
อ่า อ่า ตอนนี้ขึ้นมาแล้วศูนย์
ดียี่สิบ แล้วก็หน่วยไมโครซีเวิร์ตแค่จะบอกเลยว่าตรงตอนนี้มันมีอยู่
ศูนย์จุดสอง
ศูนย์จุดสอง
หน่วยก็จะเป็นไมโครซีเวิร์ตเนาะ
ไมโครซีเวิร์ต ครับ
ครับผม
ทีนี้เวลาจะใช้งานเนี่ยคนเราก็ต้องเลือกมาว่าเราจะใช้ในหน่วยไหน
หน่วยไหน
ซึ่งเวลาทำงานทั่วไปเนี่ยปกติเราต้องใช้ต่อเวลา
ครับ
แล้วก็กดเลื่อนไปเรื่อย
ครับผม กด สมมติว่ากดปุ่มโหมดก็จะหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอ่าก็เป็นตัว
ๆมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
R เป็นตัวอะไรก็แล้วแต่ต้องไปดูในคู่มืออีกทีนะครับ สำหรับผู้ที่จะใช้งาน แต่ว่าหลักๆก็คือเราก็จะตั้งเป็นตัวที่ตัวตัว
R อยู่ไหน
D dose กับตัว R
ครับจะมีโดส
ที่เป็น dose rate
dose rate
อ่า dose rate นะครับ ตัวนี้เป็นตัว D นะครับ ก็คือเป็นหน่วย dose นะครับ
อ่ะกดเซตกลับมาให้เป็นตัว R
ตัวนี้เป็นตัว R ก็เป็น dose rate
อาจจะเป็น rate meter
ครับผม
rate meter เนี่ยคือเขาจะทำการวัดทุกๆรอบเวลา มันจะเคลียร์ตลอดเวลา
อ๋อ
ซึ่งแล้วแต่ว่าเขาจะเซตมาเท่าไหร่ว่าแสดงผลต่อหนึ่งวินาทีหรือ ศูนย์จุดห้า วินาทีแสดงผลทีหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่ว่าเครื่องจะความสามารถของเครื่อง
อ๋อ ครับ
ระหว่างทำงานเนี่ยแนะนำว่าตั้ง R ดีกว่า
ตั้ง R ดีกว่าเนาะ
ครับถ้าเป็นโดสเนี่ยมันจะเช็คด้วยการนับทบนับทบนับทบขึ้นมาเรื่อยๆคือจะบวกค่าขึ้นไป
ครับ อ่า
แต่ถ้าเป็น rate ตัวนี้
ครับ
มันจะทำการ recheck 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 ว่าเราเดินไปปุ๊บเนี่ยมันจะก็จะบอกว่าพอเราเปลี่ยนจุด
ครับ
มันก็จะเปลี่ยนเวลาออกไปเปลี่ยนพื้นที่ไปเนื่องจากว่าพวกนี้เป็น auto โดยปกติคือถ้าหากค่าสูงกว่าคืออาจจะสองเท่าถึงสามเท่าของ background
ครับ
มันจะมีเสียงดังเตือนเลย
เพื่อให้เรารู้ตัวแล้ว
มีไฟกระพริบแล้วจะสั่นพวกนี้จะคือจะมีสั่นมีเสียงมีแสง
ครับ เสียงมีแสง สามอย่างเนาะ
อ่า สามอย่างเพราะว่าตอนเราใช้งานเนี่ย
ครับ
คือเราติดอย่างเราติดเนี่ยจะมานั่งดูนั่งเงี้ยตลอดคือเราไม่รู้ต้องอาศัยเสียง
ไม่ได้ ครับ
หรือว่าการสั่นแล้วแต่เลย
อืม ครับผม ซึ่งเครื่องนี้ก็สามารถทำได้ทั้งสามแบบ
ใช่
สั่นเสียงแล้วก็แสง
ก็คือถ้าเกิดไม่มีสามอย่างนี้ถือว่าคือปลอดภัยก็ทำงานไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจก็ตรงเนี้ยตัวเนี้ยเหมาะกับพวกที่เป็นผู้ปฏิบัติงานแบบภาคสนาม
โอเค ภาคสนาม
พวกที่ต้องไปทำงานเกี่ยวข้องโดยตรง
คือเราต้องรู้ว่าบริเวณนั้นอาจจะมีรังสี ใช่ไหมครับ
ใช่
สมมุติผมเดินอยู่ตามริมถนน ผมก็ไม่จำเป็นต้องพกเครื่องนี้
ใช่ไม่จำเป็นอย่างผมเนี่ยเจ้าหน้าที่ดูแลทั่วไป
ครับ
เดินผ่านหน้าห้องเก็บซอสไปมาพกแค่นี้พอ
อืม ก็แสดงว่าคนที่ต้องเข้าไปสัมผัสอ่ะ พูดง่ายๆเข้าไปใกล้ชิดกับแหล่ง
ใช่ ใช่ต้องถ้าเกิดว่าต้องเข้าเข้าใกล้ชิดปุ๊บเนี่ยพวกนี้เหมาะเหมาะคนกับคนที่ไปทำงานประเภทนี้
อ่า เหมาะ ครับผม
อย่างผู้ชงเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวข้องตลอดเวลาทุกวันใช่ป่ะตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับอ่า
ชั่วคราวได้
ครับผม
แต่ถ้าเกี่ยวข้องทุกวันพก
แบบนี้ดีกว่า
ใช่
อ่า แล้วถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับพกแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้
ได้เหมือนกันเนาะ
ถ้ามีเงิน
อ่า ถ้ามีเงินนะโอเค
ถ้ามีเงินตรงนี้ตรงนี้คือต้องบอกถ้ามีเงินตัวเนี้ยแค่ชั่วคราวจ่ายไม่เท่าไหร่
ครับผม ครับ อืม
ตัวเนี้ยคือแล้วแต่บริษัท
อ่า ครับผม
บางทีก็อาจจะแพงหน่อยหลายหมื่น
ครับ โอเคครับ ส่วนการปิดเครื่องก็ไม่ยากใช่ไหมครับก็ปิดเครื่องก็สมมติว่าเรา
ครับ ปิดเครื่องไม่ยากครับ
เอ่อ ตอนเปิดเรากดปุ่มโหมด
เรากดปุ่มเหมือนค้าง
ตอนปิด ก็โหมดเหมือนกัน
เหมือนกันอ่ะลองดูไหม
อ่า อ่า ลองดูนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยว อ่า ลองดูเลยครับ
ก็คือกดโหมดค้าง
ครับ อ่า ก็ โอเค แล้วเครื่องก็จะนับถอยหลัง
ห้าสี่ สามสอง
ต้องกดค้างจนกว่าเครื่องจะขึ้นคำว่า off
อ่า ขึ้นคำว่า off
ถ้าเผลอปล่อยมือก่อนเครื่องก็จะกลับมาเริ่มต้นใหม่
มันจะรีกลับไปที่เดิม
มันจะรีใหม่สำหรับเครื่องวัดรังสีประจำตัวบุคคลตัวนี้นะครับเขาจะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวเพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ย แบตเตอรี่ก็จะถูกใช้ไปเรื่อยจนกระทั่งมันเหลือน้อยแล้วเนี่ยท่านสามารถที่จะเสียบสายชาร์จได้นะครับโดยการใช้งานก็เสียบตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าเสียบไปตรงๆนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามียางรองไว้งั้นเราต้องถอดยางออกก่อนนะครับผมอ่าพอถอดยางออกเสร็จใช่ไหมครับเราก็จะพบว่าตัวเครื่องนี้ก็จะมีสล็อตเราก็เสียบไปเลย
เหมือน ยู เอส บี เลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวก็เสียบแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วตัวนี้ครับเราก็เอาไปเสียบเข้ากับแหล่งจ่ายไฟ เช่นคอมพิวเตอร์ช่อง ยู เอส บี ธรรมดาหลังจากใช้งานเสร็จแล้วสมมติใช้งานเสร็จหรือชาร์จแบตเตอรี่เสร็จแล้วก็เอาออกครับออกก็ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกปั๊บแล้วก็ใส่ตัวป้องกันพอใส่เสร็จแล้วนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องสำหรับจัดเก็บเพื่อ ส่งคืนนะครับก็เราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในการให้บริการเพราะฉะนั้น
โอเค
ขอให้ทุกท่านช่วยกันรักษาด้วยนะครับท่านที่ดูคลิปนี้แล้วแล้วอาจจะยังมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่ศูนย์สองนะครับสองหนึ่งแปดห้าสองสองเจ็ดนะครับผมที่ที่ศูนย์ชีก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำงานขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ